คือเบื้องต้นเราสวดเอาวิญญาณก่อน
ถูก
แล้ววิญญาณเหล่านั้นเขาก็ไปดึงคนมา
ถูกเพราะวิญญาณมันมาจากคน
เพราะ ทุกคนทุกวิญญาณมีญาติ
ถูก
ครับ เรา
แล้วมันจะไปไหนอะ
ครับ
คนแถวนั้นนะ ในอนาคตบอกเขาบอกว่าหลวงตาไม่อยู่เนี่ย ตายแน่นอนเลยบอกมันจะตายได้ยังไงมันสวดมนต์อยู่อะ เพราะคนมันก็ตายกันทุกวันนะแถวนั้นน่ะเองสวดแล้วก็มาสวดกับเองใช่ไหมล่ะมันก็เรียกคนมา
อ๋อ ครับ
ไอ้เรื่องอาหารเนี่ยมันเรื่องเล็กหรอก
ครับ เพราะถ้าเราสวดมนต์ภาวนาเขาไม่ให้เราอดตายนะครับหลวงตา
โอ้ยเราอดมันก็รู้แล้วโอ้ยหลวงพี่อดไม่ได้หรอก
ครับ
เดี๋ยวไม่ได้บุญจากหลวงพี่
อ๋อ
ใช่ไหม เห็นคิดยากเลย
พอได้วิญญาณมาวิญญาณก็ไปเรียกคน คนก็นำทรัพย์มา
มันยาวไปใกล้ๆเลย ไกลไปออกไปเรื่อยๆเลย
ครับ
หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยวิญญาณมันไปจากคนนะในยุคนี้นี่วิญญาณเนี่ย
อ๋อ
ตายก่อนกำหนดเยอะนะ
ครับ
สัมภเวสีเยอะด้วย
อ๋อ
เพราะมะเร็งอะ โรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจโรคภัยพิบัติเนี่ย
ครับ
โรคภัย ท้องตามท้องถนนเนี่ย
คือถ้าเอาฐานก่อนเอาพวกก่อนเอาวิญญาณก่อนเราจะนึกจะทำอะไรจะสร้างอะไร
โอ้มันไม่ยากหรอกไอ้อย่างนั้นน่ะ
มันก็จะไม่ค่อย
ขอให้มีคนน่ะ
ครับ
ก็วันนี้พวก ทำงานด้วยกันเมื่อก่อน ว่า ไม่ได้เจอ10 ปี มาถึงอ๋อโอ้หลวงตานี่ ก็เลยบอกว่าโอ้มันมาตามคน คนมาสิ่งก่อสร้างก็มา
ครับ
ถ้าคนไม่มาสิ่งก่อสร้างก็ไม่มา
อ๋อ
เพราะคนมามันก็มีที่พักไง
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อืม
บางคนบอกโอ้หลวงตาไม่เหมือนเก่าแล้วเนี่ย เจริญวัตถุมากอ้าว จะเก็บสตังค์ไว้ทำไมเดี๋ยวทับตาย
ครับ
<laughs> ก็สร้างไป <laughs> มันมีก็สร้างไป ไม่มีก็หยุด
ครับเพราะถ้ามองตามความเป็นจริงทำไปเรื่อยๆคนมาเรื่อยๆเราก็ต้องทำให้รองรับคน
ถูก
อ๋อ
คนเข้าเข้าออกออก
ครับ พลังงานที่มันหมุนเวียนนะครับหลวงตามันจะมีลดลงไหมครับ
ลดนะ
มีลดนะครับ
ลดนะ บางยุคเนี่ย แม้แต่เทวดายังมีน้อยเลย
อ๋อ
มันมาจากมนุษย์ มนุษย์หันทำความไม่ดีเมื่อไหร่ ภพภูมิเทวดาน้อยเมื่อนั้น มันอยู่ล่างๆหมดทุก
ครับ
มันไปแออัดอยู่ข้างล่าง ความสว่างในเทวโลก น้อยมากอะยอมแย้มยอมย้ำ <laughs> เทวดาบอกโอ้ไม่มีเพื่อกไม่มีพวกในยุคนี้ พูดถึงยุคบางยุคแต่ยุคนี้มีเยอะ เพราะเขารอพระศรี
ครับ
เยอะยุคนี้
อ๋อ
เขาไม่ลงมา <laughs> อย่างเราเนี่ยมาเพราะ เสียงอันตรายนะเนี่ย พลาดกัน เรียบร้อย
แล้วถ้าลงมาแล้วไม่อยากให้พลาดอย่างเงี้ยหลวงตาเราปิดอบายภูมิได้ยังไง
สวดมนต์เนี่ยไม่พลาด
ครับ
สายใยจิตอยู่กับพุทธมนต์ไม่มีพลาด
อืม
ทานยังพลาดอยู่ เพราะนั้นไม่ได้ทานทุกวัน ทานเนี่ยพลาด พลาดเพราะอะไรเพราะเวลาตายเนี่ย
นึกไม่ออก
ธาตุมันบีบจิตแน่นอน
ครับ
ปวด เจ็บ มันจะนึกออกไหมทานนะ
อ๋อเพราะทานมันไม่ได้ฝึกที่จิตไม่เหมือนการภาวนา
ใช่ถูก
ครับ
ต่อให้ทานบ่อยๆยังนึกไม่ออกเลย
ครับ โอ้
ถ้าฝึกจิตล่ะ นึกออกแน่นอนเลย
อืม
มันชินไงเจ้า
ครับ เหมือนฝึกไปเรื่อยๆเราก็จะรู้นะครับว่าเราเริ่มชินแล้ว
ใช่จะทำเอง
เริ่มเข้าใจครับ พอทำเองได้เราก็ไม่ต้องให้ใครมาบังคับเรา
ใครจะมาบังคับเรามันทำอยู่แล้ว อิริยาบถทั้งสี่
ครับ
ยืนเดินนั่งนอน
แล้วอย่างฝึกใหม่ๆเราจะบังคับตัวเองยังไงดีครับหลวงตา
ก็ เวลาคิดทางโลกก็ให้กลับมา
ครับ
อย่าให้ไปนาน โดยเฉพาะเรื่องไม่ดีอย่าไปนานให้กลับมา กลับมาอยู่กับบทสวดเนี่ย ที่จริงในสารหลวงพ่อเนี่ย ตัวหลักก็คือพรหมวิหารนะ ตัวแผ่เมตตาเนี่ย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันเป็นสายใย มันเป็นกรรมฐานสี่กองนั่นน่ะ กรรมฐาน40มันสี่กองใน40นะ มันเป็นตัวช่วยในการฝึกกรรมฐานกองอื่น ทำให้จิตได้เบาได้ง่าย ลองคิดดูนะคนที่มีเมตตาเนี่ย จิตมันจะเป็นยังไง
ครับ
คนเมตตาจริงๆกันจะว่าใครไหม
อ๋อ
ไม่อะ
อย่างบางวันบางอารมณ์ก็มีความรู้สึกว่าเฉยๆไม่อยากยุ่งไม่อยากคุยกับใครอย่างเงี้ยครับ
ใช่จิตไม่อยากพัก
อ๋อ
จิตมันเป็นตัวรู้
ครับ
ถ้าฝึกมันก็รู้ ถ้าไม่ฝึกมันก็ไม่รู้
อืม
มันก็ไปตามคลื่น ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง คลื่นสภาพสังคมทุกวันเนี้ย
ครับ
ที่เราเห็นเนี่ยมันไปตามคลื่น มันเป็นตามคลื่นมันก็รู้ตามคลื่นทางโลกนั่นแหละ
อืม
แต่ถ้าเราสวดมนต์ไม่หยุดเนี่ย มันก็มีคลื่นธรรมะ
ครับ
คลื่นของธรรมะอยู่ในบทสวด ถ้าเรานานๆเข้าอยู่ในคลื่นของธรรมะนานๆเข้าเนี่ย เราก็อยู่ในโลกใช่ไหม โลกกับธรรมอยู่ด้วยกัน ธรรมะกับโลกมันไปด้วยกันเลย
ครับ
<laughs> หนีห่างกันไม่ได้ เพราะมีโลกมีธรรมไง อยากให้เข้าใจไม่ใช่อะไรหรอก ในอนาคตจะเป็นผู้มีประโยชน์
ครับ
อย่างน้อยๆมีประโยชน์กับตัวเองก็ยังดี
อืม
อย่างน้อยๆไปไหนไม่รู้ ก็มีประโยชน์ละ ถึงไม่รู้ก็มีวิญญาณเขาสวดกับเราด้วยนะ
ครับ
ถ้าเราสวดเมื่อไหร่อะ หลวงป่าไปวัดสแกบ่อยมากนะเมื่อก่อนนะ
ครับ
สมัยนั้นมัน มีหนังเรื่อง หลวงตาไง เราทอกเป็นแสดงใช่ไหม หลวงตาเปลี่ยนไป ไปกินเหล้าก็ไม่ไป
ครับ
ไปเที่ยวก็ไม่ไป ไปสังสรรค์เฮฮาก็ไม่ไป
อา
ไปฟรีนะ
ครับ
ใช่ไหม ตามองค์กรเขาก็งงนะเอ๊ะมึงไปไหนวะ มันก็ถามเฮ้ยมึงไปไหนกูไปวัดวะผมว่ากูไม่เชื่อหรอกว่างั้น
แล้วก็ดูจากลักษณะเราไม่น่าจะเข้าวัดมาสวดมนต์ได้
ใช่ ไม่น่าจะเข้าวัดหรอกมึงไม่น่าจะเข้าวัดหรอก
ครับ
มึงเข้ามึงต้องมีอะไรสักอย่างในวัดนะ
<chuckles>
พอมันนานๆเข้ามานานเข้ามันรู้เนี่ยโอ้ มันก็เลยเรียกหลวงตา
อ๋อเป็นที่มานะครับ
ใช่คำว่าหลวงตาเนี่ยมาจากคำนี้
ครับ
มาจากหนังนั่นแหละ ทีนี้มันก็จะมีประโยชน์กับพวกมันละ มันก็จะมาถามปัญหาชีวิตเมียมั่งลูกมั่ง
ครับ
ครอบครัวมั่ง จะทำบุญบ้านยังมาปรึกษาเลย บอกกูไม่มีพิธีกรรมอย่างนั้นกูไม่ได้เรียนมา
<chuckles> ครับ
มึงไปวัดโน่น
อื
กูไปสวดมนต์
มครับ
<laughs> บอกมัน มันก็ไม่เชื่อว่าเฮ้ยทำยังไงเดี๋ยวว่าตั้งกูอียังไง นิมนต์พระมายังไงบอกกูไม่ได้เรียน
<chuckles>
กูไม่ได้เรียนมาอย่างนั้น
ครับ แล้วที่มาของคำว่าหลวงตาม้ามาจากไหนครับ
เอาชื่อม้าไงไว้ผมม้า
<chuckles>
เมื่อก่อนไว้ผมม้า
อ๋อให้ผมหน้าม้านะครับ
ไอ้ที่คำว่าม้าเนี่ยมาจากวัดสแก นะพวกใครไม่รู้
อ๋อ
เดิมล่ะ อย่าไปสนใจแล้ว
<chuckles> ตัดผมหน้าม้าใส่กางเกงขาม้าอย่างเงี้ยนะครับ
ประมาณ
<chuckles> คุณยายครับหลวงตาเขาบอกคุณยายเขาเนี่ยสวดมนต์วันหนึ่งวันละ100จบบ้าง200จบบ้าง300จบบ้างแต่คุณยายเขาจะบอกว่าทุกครั้งที่สวดเนี่ยยายจะมีความรู้สึกอึดอัดนะครับ
ดีฮะ
คือยายเขา ทำตรงไหนถูกขั้นตอนหรือลืมอะไรไปหรือเปล่า
ไม่ลืม
ครับ
ในบทสวดไม่มีอะไรเลย
ครับ
มีพระเจ้าห้าพระองค์ มีอะไรอ่ะมีไตรสรณาคม มีพระศิวลีนิดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนานั่นไม่มีอะไร แสดงคุณยายนะ
หรือว่า
มันไป สลาย เศษกรรมที่ไม่ดีของคุณยาย
อ๋อครับ
มันถึงอึดอัด
เขาคิดว่านึกว่าวิญญาณลุมแล้วคุณยายแผ่ไม่เป็นอย่างเงี้ยครับ
ว่า <laughs> คงไม่ใช่หรอกนะ
ครับ อืม ก็คือสวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็
ใช่
หายไปเอง เวลาไปตลาดนะครับหลวงตาเขาบอกว่า พอตอนที่เขาอยู่ตลาดเนี่ยเขาก็จะนึกถึงปู่นึกถึงหลวง แล้วก็สวดสัพเพ ทีนี้พอเริ่มสวดปุ๊บ ขนมันก็ลุกทั้งตัวเลยนะครับเป็นเพราะว่าวิญญาณหรือภูมิแถวนั้นเขารับรู้แล้วใช่หรือเปล่าคะ
เขาน้อมมาเนี่ย
อืม ครับ ภูมิแถวตลาดนี่เป็นภูมิไหนครับหลวงตากุ้งหอยปูปลาเงี้ยนะครับ
มันก็เป็นจาตุ่มแถวๆนั้นแหละ
ครับ
จะเป็นพวกนาคพวกครุฑพวกอะไรแถวนั้นแหละแล้วก็สัตว์ที่เขาฆ่า
ที่เขาฆ่า
ปูปลาหอยเต่าไก่เป็ดอะไรพวกเนี้ย วิญญาณพวกนี้ มันไปเกิดเร็ว
ครับ
อายุมันสั้น แต่มันก็ตายทุกวัน วันหนึ่งหลายล้านนะเนี่ยในเมืองไทยเนี่ย
อ๋อ แล้วคนที่เขาจำเป็นต้องมีอาชีพต้องฆ่าสัตว์เพื่อเลี้ยงชีพอย่างเงี้ยครับหลวงตา
มันก็ กรรมในอนาคตเพราะปัจจุบันคืออนาคต
อืม แล้วอย่างคนที่เขาทำงานเหล่านี้แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากเปลี่ยนนะครับอยากเปลี่ยนงาน
เขาอยากเปลี่ยนถ้าเขาเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ ถ้าเปลี่ยนแล้วอดตายก็อย่าไปเปลี่ยน
อ๋อ
<laughs> อยู่ที่อาชีพ
ครับ
กรรมเนี่ยจะ คนไม่เข้าใจเรื่องอนาคต รู้อนาคตเนี่ยตายแน่นอนรู้
ครับ
แต่ไม่ได้ทำปัจจุบันให้มันดีไง
อ๋อ
เพราะการกระทำเนี่ย ปัจจุบันมันไปอนาคตไง
ครับ
ไอ้กรรมปัจจุบันมันมาจากอดีต การจะเปลี่ยนแปลง อนาคตมันต้องเปลี่ยนแปลงปัจจุบัน แล้วมันมาจากอดีต
อ๋อ ครับ
มันไล่ๆกันไว้
อย่างบางคนเขาเอาแค่ปัจจุบันเอาตัวให้รอดก่อนยังไงก็ได้ขอให้รอดเนี่ยครับ
มันต้องคิด พิจารณาทุกวันว่าเราแก่ลงทุกวัน
ครับ
เราแก่เนี่ย ถ้าแก่ปกติไม่เป็นไรถ้าแก่แล้วป่วยเนี่ย ลำบากนะ ยิ่งไม่มี เซนส์ไม่มีความรู้พิเศษไม่อะไรเนี่ยแล้วใครจะดูแลเรา
ครับ
ใช่ไหม คนมองเรา มีความรู้สึกยังไง
อ๋อ
เราสวดมนต์มาหลายปีแต่คนมองเรารู้สึกยังไง เนี่ย
ครับ
ถ้าเขารู้สึกดีแสดงว่าคลื่นเราเนี่ยอยู่กับความดีไง
ครับ
เพราะการสวดมนต์ทุกครั้งมันสว่างทุกครั้งไง
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้าเราสวดไม่หยุดมันสว่างไหม ทีนี้จิตเราสว่างเวลาคนมองอ่ะ เขารู้สึกดีไหมตุ หลวงพ่อท่านเน้นเรื่องนี้มากนะเพราะว่า เองมีรูปมีนามนะเองเป็นผู้มีประโยชน์มากท่านบอก
ครับ
เองไม่มีเป็นประโยชน์กับมนุษย์ก็จริงนะแต่เองมีประโยชน์กับวิญญาณท่านว่า เพราะวิญญาณนะมันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ มันออกจากร่างนะออกจากธาตุแล้วเนี่ย มันออกอารมณ์ ไม่ปกติยุคนี้ท่านบอก อารมณ์เป็นทุกข์ อันนี้ออกอารมณ์เป็นทุกข์เนี่ย มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้
อืม
มันเป็นหนึ่งอะ อารมณ์เป็นหนึ่งอะไม่สุขก็ทุกข์อะ จนกว่ากรรมที่ทำในโลกมนุษย์มันหมดมันถึงเปลี่ยนขึ้นได้
ครับ
ลองคิดดูเนี่ย เพียงแต่เขาน้อมมาที่เราเนี่ยเขาก็ไปแล้วไง เพราะบารมีหลวงพ่อท่านอยู่
อ๋อ
ท่านอยู่กับเราไง
ครับ
เราเป็นผู้มีประโยชน์ลองคิดดูด้วยตัวว่าไปอยู่ที่ไหน สบายไหมเอา
อ๋อ ก็ไม่ต้องเป็นภาระใคร
ไม่ต้องเลยฮะ
แถมเป็นที่พึ่งพาให้กับคนอื่น
ไม่เป็นภาระใครนอกจากคนจะมาให้เรามีภาระแค่นี้
ครับ <chuckles>
ช่วยโน่นช่วยนี่
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ คือถ้าเราไม่ฝึกเราอาจจะเป็นคนอายุมากที่ต้องมีคนมาดูแล
ประมาณนั้นแหละ ใช่
อ๋อ
มีคนมาดูแลเองอย่างน้อยๆก็วิญญาณเขาละ
ครับ
ผู้มีประโยชน์มากกว่าโทษอ่ะ
อืม
คือมีความดีมากกว่าความไม่ดีว่าเด้อ
ครับ ก็เลยต้องอดทน
ไม่ใช่เราจะมีดี 100% ไม่ใช่
ครับ
ถ้าเราดี 100% เราก็ไม่เกิดแล้วล่ะ
ครับ
นี่เรายังดีมั่งไม่ดีมั่ง
อืม
แต่ความดีเราก็มาก กว่าความไม่ดีนั่นแหละ
ถึงต้องอดทนทำความดีต่อไปนะครับ
ใช่
ครับ
ถ้าเราค่อยๆทำเนี่ยมันก็จะเกิดความเคยชิน เนี่ยอย่างกิน นอนสวดมนต์เนี่ยถ้าทำจริงๆนะหลวงตาว่าไม่กี่ปีอะ
ครับ
เผลอๆไม่กี่เดือนด้วย
อืม
เอาจริงเลยนะ
ครับ
ไม่กี่เดือน คุยกับหลวงพ่อได้เลย
อ๋อ
คุยโทรจิตได้เลย
ครับ
คุยได้ทุกเรื่อง
เหมือนเราควรต้องถามตัวเองทุกวันไหมครับหลวงตาว่าเรา มาฝึกทำไมเรามาทำไมเราต้องการอะไร
ถูก ถูก
แล้วเราทำสิ่งนั้นหรือยัง
ถูก มันต้องถามตัวเองนะ
ครับ
แล้วกูหน้าตาอย่างเงี้ยกูบวชมากรรมอะไรอย่างเงี้ยก็มาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหม
<chuckles> ครับ
พิจารณาทุกวันนะ สวดทุกวันพิจารณาทุกวันแผ่ทุกวัน
ครับ
อยู่กับพระทุกวัน
อืม
แค่นี้โอ้ย ไม่ได้ไปทำมาหากินเลย
ครับ
ถ้าไม่ทำนะ อายุมากๆกันนะระวัง ระวังที่สุดเลยนะ โรค เป็นแล้วไม่มีใครดูแลนะ มีหลายคนนะ ที่ทำมันมีหลายคน <laughs> ใครจะไปดูแล ใช่ไหม นอกจากตัวเองดูแลตัวเอง มีหลายคนที่เอามาทิ้งไว้ที่วัดเนี่ย ตัวจริงๆยังแข็งแรงขึ้นเยอะแยะนี่ไหม
ครับ โอ้แต่คนแข็งแรงอยู่สวดๆไปป่วยเยอะอย่างเงี้ย อันนั้นสวดยังไงสวดยังไง
สวด ไม่รู้มันสวดยังไงก็ไม่รู้ ไม่ได้ไป พักหลังไม่ได้ไปสัมภาษณ์
ครับ
วันข้างหน้าจะไปสัมภาษณ์ทุกคนก่อน
โอ้สวดผิดท่อนหรือ
ใช่ สงสัยจะ สวด อย่างว่านะทุกว่านะสวดผิดท่อน
<chuckles>
สวดไม่เข้าถึงสวดไม่เพลิน
ครับ
ใจร้อน
ใจร้อน
พอสวดไม่นาน ก็ขี้เกียจสวดแล้วเพราะมันไม่เพลิน
ครับ
แต่ถ้าร้องเพลงเนี่ยร้องก็เพลินเลยว่าเด้อ
อ๋อ
เพลงมันของเก่า สวดมนต์เนี่ยมันของใหม่
ครับ
ทำยังไงให้มันเพลินอ่ะถ้ามันเพลินแล้วก็หมดแล้วชาตินี้ไม่ต้องเอาแล้วล่ะ อยู่ในพุทธมนต์แล้วล่ะ ธรรมะไหลเลยล่ะตอนเนี้ย โอ้โหไหลไม่หยุดเลย ไหลทั้งหลับทั้งตื่นทั้งยืนทั้งนอนไหลจน ตาย
ครับ
ไหลไปซ้ายไปขวาไปหน้ารอบทิศทางเลย โอ้สุดยอดเลย ขออย่างเดียวฮะให้ทนสวดกันแล้วกัน
<chuckles>
จริงไหมทุกว่า
ครับ
มันง่ายๆไม่ใช่ยากหรอกพูดถึง เราห่างจากความรู้สึกทางโลกสักชาตินึง อย่าไปคุยกันมากเลย
อ๋อ
คุยไม่เรื่องอะไรหรอกเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องเที่ยวเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องอดีตนั่นแหละ
ครับ
ไม่มีไหน
อืม
เรื่องเดิม
ครับ
แต่สวดมนต์เรื่องใหม่นะ สายใยของพุทธมนต์กับจิตเราเนี่ยสำคัญ
อ๋อ
อยากให้เข้าใจเรื่องจักรพรรดิ เข้าถึงจริงๆเนี่ยคิดอะไรก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
ไอ้ทรัพย์เนี่ยนะแค่คิดอ่ะ มันก็ได้แล้ว
บางทีเราแค่นึกเฉยๆหรอกแต่ว่าเราเอ้ยไอ้ตรงนี้มันน่าจะอยู่ตรงนี้อย่างนี้อย่างงั้น
นี่คนมายกให้เสร็จ
สักพักมัน
ใช่
คือคิดเฉยๆครับ
ใช่ นี่ตรงนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ
อา
สักพักมีคนมายกนะ
ครับ
เนี่ยถูกทางแล้วมาถูกทาง อย่าผิดทางกันแล้วกัน
อ๋อ
ถ้าผิดทางเมื่อไหร่ยกเอง
นึกตั้งนานไม่มีใครยกสักทียกเองครับ
ใช่
อ๋อ <chuckles>
<coughs> เนี่ยแสดงว่าผิดทาง
อ๋อ